เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Blackmusclez กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Apex Legends นะครับ แต่ในเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาลองเล่นเกม Apex Legends นะครับ ในแพลตฟอร์มของ Nintendo Switch นะครับ ก็จะมันจะต่างจากในโหมดเวอร์ชัน PC ยังไงบ้างนะครับ ก็เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เปิดตัวเหมือนกันเลยนะฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยผมได้เข้าไปเล่นมั่งแล้วนะครับ ก็ผมบอกเลยว่า <laughs> ใครที่เคยเล่นในแพลตฟอร์มอื่นๆมานะ ไม่ว่าจะเป็น Xbox PlayStation หรือว่าเวอร์ชัน PC นะครับ ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าครับ ตอนนี้ผมยังไม่อยากตัดสินใจให้ทุกคนนะฮะ บางคนก็มี Nintendo Switch แต่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ลองมาดูคลิปนี้แล้วก็ประกอบตัดสินใจได้นะครับว่าคุณจะลองเสี่ยงโหลดมาเล่นไหมนะครับ <laughs> รอสักครู่นะ กำลังโหลดนะฮะ นี่ครับ หน้าโหลดก็จะเป็นประมาณนี้ก็มันเหมือนกับทางนี่นะครับ เหมือนกับใน PC นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้ cursor ทางซ้ายนะครับ เป็นการเลื่อนเลือกนะฮะ แล้วก็ทางขวานี่ไว้แบบ ไว้กดเลือกตัวข้างในอีกทีนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมมี Legend ก็จะมีประมาณนี้ฮะ เริ่มต้นทุกตัว แล้วก็ที่ทาง Nintendo Switch พิเศษเลยคือทาง Nintendo Switch ได้แจก skin นี้ครับ Pathfinder ครับ PATH นะฮะ เป็นเฉพาะของ Nintendo Switch นะครับ ก็ ไหนๆวันนี้ก็ไอ้นี่แหละ ก็เล่นตัวนี้ละกันเนาะ ไหนๆก็รีวิวใน Nintendo Switch แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองไปในโหมด Firing Range ก่อนนะครับ เพราะว่า ไปลองให้ดูนะครับว่า การบังคับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมดีกว่า นี่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ frame rate ของ Nintendo Switch นะครับ อยู่ที่ 30 frame rate นะครับ คุณผู้ชม เห็นไหม เห็นไหม ก็อนาล็อกซ้ายนะครับ เคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ ส่วนมุมหามุมกล้องนะครับ นี่อนาล็อกขวานะครับ อันนี้ จริงๆมันสามารถเนี่ยโยกไปโยกมาด้วยนะครับผู้ชม เห็นไหม โยกไปโยกมานะครับ มันก็จะเลื่อนตามตัวที่เราโยกด้วยนะฮะ กดวิ่งนะครับ กดวิ่งก็คือกดอนาล็อกซ้ายนะครับ มันจะวิ่ง เห็นไหม ครับ แล้วก็ กดกระโดดนะกดตัว B นะครับตัวนี้ นะ นี่คือกระโดดนะครับ ส่วน กด R กดย่อนะกด A นะกด A ย่อนะครับ ทีนี้ก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าจะวิ่งสไลด์ต้องทำยังไงก็คือกด R หลอกค้างนะครับ ก็วิ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยกด A นะครับสไลด์ เห็นไหม แต่ผมเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อนข้างไม่ค่อยคล่องตัวนะครับในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าเนี่ยสมมุติถ้าคุณต้องมา cross platform จริงเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนที่เขาเล่นใน PC แล้วแบบเทพๆนี่คือแบบคุณตายนะฮะคุณไม่มีทางได้นี่เลยนะฮะ คุณไม่มีทางได้ยิงเลยนะฮะ เห็นไหม แล้วก็ ตัว Y นะครับตัว Y ไว้สำหรับกด นี่ครับหยิบปืนนะฮะหยิบปืน ส่วนตัว X นะครับตัว X นี่ตรงนี้คือสลับปืนนะครับ เห็นไหม ส่วนถ้าคุณจะเปลี่ยนปืน แบบว่าเปลี่ยนปืนจากปืนจาก P 20 20 เป็น R อะไรนะแล้วไปที่นี่ครับแล้วกด Y ค้าง จะเปลี่ยนปืนนะครับ เก็บกระสุนก็เป็นตัว Y เหมือนกันครับเก็บของอะไรเงี้ย โอเคเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใช้ skill กด ผมไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นปุ่มจอยก็คือน่าจะเป็น L1 นะฮะนี่นะ นี่ครับ ส่วน Ultimate นะกด L1 กับ R1 พร้อมกันนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ส่วนเวลาเราจะปิงนะครับสมมุติเราจะไปทางไหนนะแล้วก็กด R2 R1 นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูนะครับให้กด2ครั้งนะฮะ เห็นไหม โอเคครับ ในมาส่วนของการยิงมากนะครับกด L2 นะครับในการเล็งแล้วก็ กด R2 นะครับในการยิง เห็นไหม กดเปลี่ยนกระสุนก็กดตัว Y นะครับก็ปกตินะฮะ คล้ายๆ คือโหมด คือในการเล็งยิงเนี่ย ในการบังคับการยิงเนี่ยถ้าเกิดคุณเคยเล่นโหมดเกม พวกมุมมองบุคคลที่สามนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมว่ามันมาใช้กับคือถ้าเกิดคนที่เขาเล่นเคยเล่นจอยมาเนี่ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ย ผมว่าน่าจะคุ้นชินอยู่นะฮะแต่ด้วยความที่ว่าผมเล่นเกม Apex Legends ในคอมนะฮะ ก็เลยคิดว่ามันไม่คล่องตัวเลยนะครับในความรู้สึกผมนะ โอเคครับก็พื้นฐานก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันในเกมจริงเลยดีกว่านะครับ ไป let's go อ๋อ มีอีกอย่างนึงครับเวลาใช้ยานะใช้ยากดตรงนี้อันนี้ กดลูกศรขึ้นนะครับ ก็จะเลือกยานะฮะ ส่วนระเบิดนะครับ กดทางขวากดลูกศรทางขวานะครับค้างนะครับ ก็เลือกระเบิดได้นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรนะกดลงล่างก็คือแบบกดพวกอีโมติคอนนะฮะ นะครับ ก็เบื้องต้นมีประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่าครับคุณผู้ชม มิวสควอตไปโอ้โห จริงๆผมรู้สึกว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่มันเหมือน frame rate ตกปะ คุณผู้ชมว่าไง ผมว่าเหมือนเมื่อกี้มันเหมือน frame rate ตกเลยนะ ต้องผ่านไฟเดอร์ดีวะ นี่ skin สวยไหมครับคุณผู้ชม โหมันก็สวยดีนะ เสียดายมันน่าจะลิงก์กับ ID ในคอมได้นะครับ จะได้แบบ ได้ skin นี้ไปฟรีๆนะ เสียดาย โอ้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย นี่คือผมเนี่ยผมว่าอันเนี้ยแม่ง drop ไปน่าจะเกือบ น่าจะไม่ใช่30อะนี่น่าจะแบบเกือบนี่จะ20กว่าแล้วนะฮะ เนี่ยแต่เห็นปะพอดูตรงนี้แตกต่างกันไหมแตกต่างนะ แต่พอดูเต็มเมืองเนี่ยดูดิเห็นปะ มันรู้สึกแหลกๆวะเนี่ยเห็นปะ ผมว่าเขา optimize มายังไม่ดีเท่าที่ควรนะในความรู้สึกผมนะครับ โอเคนี่ โอ้ ลืมปุ่ม เฮ้ยR99 skin นี้ไม่ชินเลยนะครับ <laughs> แตกต่างกับในคอมไงผมเลยไม่ชิน Alternator เดฟินิคิด ไหนวะ โอ้โห เราจะเก็บได้ครับ คือถ้าเกิดผมเล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามัน ไม่ smooth แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า คือผมเป็นคนที่เล่นจอในคอนโซลเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอยู่นะถ้าเกมเป็นแนว first person นะ นี่โหดเป็นสไปเดอร์แมน โหถ้าเป็นปกติที่ผมเล่นในคอมนี่คือแบบโอ้โห ไม่ใช่แบบเนี้ย <laughs> ฟุบฟับฟุบฟับเลยนะโอเคไม่เป็นไรครับนี่ผมมาเล่นให้ดูเฉย เพื่อประกอบการตัดสินใจของคนที่อยากเล่นใน Nintendo Switch นะครับ โอ้โหมึงปิดใส่หน้ากูทำไมเนี่ย โอเคครับไปเปิดเสาสัญญาณก่อน โอเค อยู่ไกลอยู่ จะว่าไปเพื่อนเรามันไม่ไปหาบวกเฮ้ยเกาะทอง สวย สวยครับสวยครับ โอ้ยมันไม่มีให้บวกเลยหรือว่าไปไหนกันหมดวะเนี่ย จะว่าไปมันไปไหนกันหมดวะคุณผู้ชมผมฟาร์มต่อแล้วงั้นอะ หาแม็กปืนก่อน magazine ก่อน สมมติมี magazine เลย มันไปไหนกันหมดวะ เหลือ6 squad แล้วนะ ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย เฮ้ยมีคนเหรอวะไหนอะ ไหนอะ ไหนคนวะไหน อ๋ออยู่นี่ โอ้โหยิงแม่นมาก ยิงแม่นมาก ก็แตกก็แตก โอ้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  โอ้ย น็อกหนึ่ง อีกคนอยู่ไหนวะ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน finisher แม่งเลยแล้วกัน นี่ไง เฮ้ยสวย เฮ้ยเกาะแดงเหรอ เอาดีเกาะแดงอะ เฮ้ยนี่ standard stock สวยครับ โอ้แต่มันไม่มีแม็กปืนเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้โหอยู่นี่ เฮ้ยเกาะแตกเกาะแตก โอ้โห ที่อยู่ไหนวะ เฮ้ย กี้ ชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อนดี เรื่องอะไรไม่ชุบเพื่อนเลยอ่ะ เฮ้ย ไหน สวย ไม่ใช่กูหรอก <laughs> นะ เฮ้ยมี Phoenix Kit เว้ย เอ้าลืม เดี๋ยว เหลือ5 squad ครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้แม่งนัว นัวและยิงไม่โดนโอ้ my god ไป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  หมดแล้วอะไรก็สวยมีอีกเหรอ ไหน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 อะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ก็แตกก็แตกก็แตกแล้วก็แตกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีเกาะเลยเหรอ เออ ขอใช้หน่อยนะ โอ้ ผมงงแล้วว่ะ โอ้เพื่อนมันโหดเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้สวยงาม อ่ะจะ โถ่เอ้ย ตัวฉันตกเองปัดบ้าเอ้ย <laughs> ผมแม่งวิ่งตกเองเฉย เฮ้ยมีคนเหรอ ปาระเบิดไปดิ ปาระเบิดไปแล้ว ปาระเบิดเข้าไปเดี๋ยว โหเล็งยากจังวะ ทำไม Lifeline ไม่ชุบเพื่อนวะสงสัยอะเนี่ย ไม่ลิงโค้ดหรอ ไหนอยู่ไหนมา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ <laughs> โอ้ผมลนว่ะโอเค คือมันแหลกเว้ยคุณผู้ชมมันแหลกด้วยแล้วมันแบบโอเค ประมาณนี้นะครับ <sighs> ผมงงกับปุ่มมากเมื่อกี้ งงไปหมด เอาวะที่3อะอย่างน้อยคุณผู้ชม เปิดแพ็คย้อมใจหน่อยดูว่ามันจะได้อะไร อุ๊ยทองมาสุดท้าย skin ปืนปะ เดียวนะครับ <laughs> คือผมอยากจะบอกว่าใน ID ใน Steam ผมอ่ะผมก็ได้เพิ่งได้ skin นี้ไปเมื่อวานเลยเว้ย โอ้โหผมมีอะไรกับปืนพกปะเนี่ย สงสัยต้องทำคลิปเกี่ยวกับปืนพกแล้วมั้งคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับก็ มาโดยประมาณสรุปกันเลยดีกว่าเพราะว่า work ไหมนะฮะ สำหรับตัวผมนะครับ ผมคิดว่าผมกลับไปเล่นในคอมใหม่ดีกว่าเนี่ย <laughs> ผมกลับไปเล่นในคอมเลยครับดีกว่าฮะเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับว่ามัน optimize มาให้ได้แค่ 30 fps นะครับคุณผู้ชมแล้วมันแบบ แล้วปุ่มมันอ่ะมันค่อนข้างคือเกม Apex Legends เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่แบบเข้าไว คือต้องไวอ่ะคุณผู้ชมแล้วคือถ้าคนที่เล่นแบบเป็น controller แบบเป็นจอยสติ๊กไม่เก่งนี่คือแบบ จะลนเหมือนผมเมื่อกี้ <laughs> มันจะลนเหมือนผมเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมก็ ส่วน เอางี้ดีกว่า นั้นผมสรุปเป็น2เรื่องเลยแล้วกัน ก็คือ gameplay ผมว่าถ้า คนที่ไม่เคยเล่นจอยมาก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าคุณเล่นใน PC ดีกว่า <laughs> เพราะว่า ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ เพราะว่ามันหลายๆปุ่มอะเนาะ คืออย่างในคอมอย่างเงี้ย อย่างสมมุติตอน ใช้กด Heal Shield อย่างเงี้ยคุณผู้ชม เวลาเรา Heal Shield ในคอม ในเวอร์ชัน PC ก็หรือเวอร์ชันอื่นนะ ก็แค่กดเลือก ไปที่ตัวกดเลข4นะ แล้วก็เลือก ว่าเราจะใช้ตัวไหน เราก็ใช้ได้เลย แล้วเราก็ไม่ต้องกด นะฮะ แต่อันนี้คือพอเลือกเสร็จนะครับ ก็คือต้องกดปุ่ม A อีกทีหนึ่ง ก็ผมว่ามันค่อนข้างแบบไม่ smooth นะฮะ การเล่นมันไม่ค่อยลื่นไหลนะฮะ ส่วน performance นะครับ ก็ตามที่เห็นนะ 30 fps ผมว่าถ้าเป็นในเวอร์ชัน PC ใครที่ชินกับเวอร์ชัน PC มาแล้วนี่คือแบบ ผมว่าคุณคงเล่นไม่ได้แน่นอนนะฮะผมว่าผมไม่มีหงุดหงิดอะ ไม่มีหงุดหงิดแน่นอน ก็เอาเป็นว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าคุณมี Nintendo Switch อยู่แล้ว แต่คุณไม่มีคอมพิวเตอร์ แล้วคุณอยากเล่นนะครับ ก็อยากลองให้ลองเปิดใจไปเล่นดูแล้วกันนะครับ เผื่อคุณจะชอบแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าคนที่มีเล่นใน PC อยู่แล้วนะ ก็แนะนำว่าเล่นใน PC ต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวคุณจะมาหงุดหงิดในอันนี้เปล่าๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมว่าการรีวิว Nintendo เกม Apex Legends ใน Nintendo Switch ก็ขอพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับผมก็คงจะไม่ได้กลับมาเล่นมันอีกแล้วนะ <laughs> เผื่อแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดสมมติมี Nintendo Switch รุ่นใหม่ออกมา ผมว่าก็อาจจะ สามารถรัน Apex Legends ได้ใน 60 fps ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นมันมีข่าวออกมาเต็มไปหมดเลยว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ